คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูขั้นตอน ในการ ให้ เอ ไอ เนี่ยเขียนโค้ด โปรแกรมภาษา C อาดูโน่ เนี่ย นะเราจะมีขั้นตอนอย่างไร นะแน่นอนเราดูงานดูงานของเรานะครับดูผลลัพธ์ของเราก่อน นะผลลัพธ์ในการทำงานของวงจรก็คือ เราจะสร้างวงจรไฟกระพริบ หนึ่งดวง โดยใช้บอร์ด อาดูโน่ แล้วก็ใช้หลอด แอล อี ดี นะอุปกรณ์สำคัญสองอย่าง นะขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกขั้นที่หนึ่งเนี่ย นะก็จะต้องเขียนพร้อม คำสั่ง เอ ไอ ให้เป็นภาษาไทยก่อน นะเขียนพร้อมหรือว่าเขียนคำสั่ง นะคำสั่งที่เราใช้สั่ง เอ ไอ นะ นะเขาเรียกว่าพร้อม นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่เป็นแอปหรือ เอ ไอ ที่เป็นเว็บนะครับ นะซึ่งของเราในที่นี้ในเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยเราก็จะใช้ ChatGPT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแอปหรือว่าใน เว็บไซต์ก็แล้วแต่ใช้ ChatGPT เป็นหลักเพราะว่า ความแม่นยำหรือว่าคุณภาพ ของโค้ดประสิทธิภาพของโค้ด ค่อนข้างจะดีกว่า เอ ไอ ตัวอื่นๆทั้งหมดนะครับ คำสั่งว่ายังไงนะครับ พร้อมหรือว่าคำสั่งที่เราจะไปสั่งเนี่ย นะ เราก็สั่งเขาว่าให้เขียนโค้ด วงจรไฟกระพริบหนึ่งดวง นะโดยมีรายละเอียดดังนี้ ราย <coughs> ละเอียดมีอะไรมั่ง ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆนะในเรื่องของอุปกรณ์ ในเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์แล้วก็สุดท้ายก็คือผลลัพธ์ นะจะต้องเขียนให้ครอบคลุมจะต้องเขียนให้ครบถ้วน นะครับเพื่อที่ เอ ไอ เขาจะได้เอาข้อมูลไปประมวลผล แล้วก็สร้างหรือว่าเขียนหรือว่า generate โค้ดโปรแกรมที่ตรงตามความต้องการของพวกเรา ได้มากที่สุด นะครับเพราะนั้นสำคัญมากๆในเรื่องของการเขียนพรอมต์หรือว่าเขียนคำสั่ง ของ เอ ไอ ตรงนี้นะ โดยใน ส่วนของหลักสูตรนี้นะ ก็คือหลักสูตรการสร้างนวัตกรรมหรือว่าสิ่งประดิษฐ์เนี่ย โดยใช้กระบวนการหรือว่าโดยใช้ เอ ไอ เป็นฐานเนี่ยใช้ เอ ไอ ช่วย ในทุกขั้นตอน แทบจะทุกขั้นตอนก็ว่าได้ นะครับสำคัญมากๆนะ ในส่วนของการเขียนโค้ดที่ประกอบด้วยสามส่วนนี้ใช้ตลอด หลักสูตรเลยนะครับกำหนดอุปกรณ์กำหนดการเชื่อมต่ออุปกรณ์แล้วก็ผลลัพธ์จะต้องเขียนให้ได้ ครบถ้วนครอบคลุม นะแล้วเราจะได้โค้ดวงจรที่ถูกต้องถูกต้อง ตรง กับความต้องการของเรา แล้วก็ มีประสิทธิภาพ มีความแม่นยำ โอเค คราวนี้เรามาดูในส่วนการกำหนดอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์เราก็มีอยู่สามตัวแค่นี้นะครับ มีสามตัวแค่นี้นะ มีบอร์ด Arduino รุ่น Uno อาร์ สาม แล้วก็มีตัวต้านทาน หรือว่าตัว R ที่เราเอาไว้จำกัดการไหลของกระแสนะ มันเป็นเหมือนก๊อกก๊อกกระแสไม่ใช่ก๊อกน้ำนะนะ ปกติเราจะชินกับก๊อกน้ำแต่นี่เป็นก๊อกกระแสนะครับ ค่าของมันเนี่ย อย่างที่บอกมันเป็นก๊อกนะครับ ก็คือตัวปล่อยกระแสที่จะส่งไปที่ตัว แอล อี ดี นะ ปล่อยมากปล่อยน้อยขึ้นอยู่กับค่า ปล่อยกระแสมากปล่อยกระแสน้อยขึ้นอยู่กับค่าของ R ตัวนี้ ถ้าตัว R ตัวนี้มันมีค่ามาก กระแสก็จะไหลผ่านตัวมันไปในทิศทางนี้ได้น้อย หลอดก็จะได้รับกระแสน้อยก็จะสว่างน้อยลง อ่า อย่างที่บอกเป็นก๊อกกระแสเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นก๊อกที่ปรับค่าไม่ได้ ในทันทีนะ เราจะต้องเปลี่ยนค่าหรือเปลี่ยนตัว ถึงจะมีผลต่อกระแสแล้วก็มีผลต่อความสว่างของ แอล อี ดี ในที่สุดนะ มีสามตัวแค่นั้น หนึ่งจุดหนึ่ง บอร์ด Arduino สอง แอล อี ดี อ้าว ตกหล่นไปตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติม หนึ่งจุดสาม ก็คือ R ไม่ต้องใช้ภาษาไทยแล้วกันนะครับ ค่า ภาษาไทยมันยาวนะ ชื่อไทยของเขาก็คือตัวต้านทาน แต่พวกเราก็เรียกย่อๆ ชาวอิเล็กไฟฟ้าเราก็จะเรียกย่อๆว่าตัว R ค่า สองร้อยยี่สิบ โอห์ม มันแทนตัวมัน อ่า เป็นโค้ดสีนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปไล่รายละเอียดเนี่ย สีสแดงแดง แดงแดงน้ำตาลนี่ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม อุปกรณ์สามตัวครบถ้วนนะ คราวนี้กำหนดการเชื่อมต่ออุปกรณ์ กำหนดการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะ ก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับ ถือว่ามีอยู่ตัวเดียวก็คือ แอล อี ดี เนี่ยนะครับ มีการต่ออยู่กับขาสิบ โดยที่นะครับ เวลามองนะครับ เราจะมองข้ามตัวต้านทานตัวนี้ไปเลย เพราะอะไรตัวต้านทานมีหน้าที่แค่มาจำกัดกระแสเฉยๆ เอามาต่ออนุกรมกับขา A ของ แอล อี ดี นะครับ ขา A ของ แอล อี ดี นะ เราจะถือว่าไม่มีมันนะ เวลาเราเราออกแบบตรงนี้นะ ถือว่าขาของ แอล อี ดี เนี่ยมาต่อกับขาสิบนะครับ Uno เนี่ยขาสิบเห็นไหมมาต่อขาสิบของบอร์ด Arduino Uno นะ โดยที่ R ตัวนี้เป็นเพียงแค่ตัวจำกัดกระแสเฉยๆนะครับ ถามว่าเราต่อตรงได้ไหม ต่อตรงได้ ความสว่างมันอาจจะมากเกิน แล้วก็หลอดอาจจะขาด หรือไม่ก็ความสามารถในการจ่ายกระแสของบอร์ด Arduino ตัวนี้มันก็มีขีดจำกัดอยู่ที่ระดับหนึ่ง ไม่สามารถที่จะปล่อยกระแส มากๆได้นะครับ ถ้าเกิดเราต่อโหลดหลายๆตัวแต่ละตัวดึงมากๆนะสมมุติต่อหลายๆหลอด แต่ละตัวต่อตรงหมดอย่างเงี้ยรับรองบอร์ดนี้ไปแน่นอน เพราะว่าเขาก็มีขีดจำกัดในการจ่ายกระแส เพราะอุปกรณ์แต่ละตัวที่แสดงผลเนี่ยไม่ว่าจะแสดงผลด้วยเสียงด้วยแสงด้วยความร้อนด้วยอะไรก็แล้วแต่ล้วนนะครับ กินกระแสไฟจากเจ้าบอร์ดตัวนี้ซึ่งเป็นตัวจ่ายพลังงานหลักให้กับเจ้า แอล อี ดี นะ ก็มีข้อเดียว แอล อี ดี ต่ออยู่กับขาสิบของบอร์ด Arduino แค่นี้นะครับ อ่ะแล้วทำไมอีกขาหนึ่งไม่กล่าวถึง อีกขาหนึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นขาลบนะครับ เป็นขั้วลบของหลอดนะครับ ขั้วลบของหลอดเนี่ยก็คือขา C หรือว่าขา K เนี่ย ปกติเขาจะต่อลง จี เอ็น ดี ตรงนี้นะ จี เอ็น ดี นี่คือ ground นะครับ จี เอ็น ดี ตรงนี้คือ ground นะ ground ซูมไม่ชัดนิดนึงเนี่ย จี เอ็น ดี นี่คือ ground หรือก็คือขั้วลบของไฟที่เป็นสองขั้วแหล่งจ่ายไฟที่เป็นสองขั้วเช่นแบตเตอรี่นะครับ ที่มีแค่ขั้วบวกขั้วลบอย่างเงี้ยนะขั้วลบเขาจะถือว่าเป็น ground จี เอ็น ดี มาจากคำว่า ground คำเต็มคือ G R O U N D ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ชาวไฟฟ้าชาวอิเล็กเขาก็จะละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าไอ้ขั้วลบตรงเนี้ยหรือว่าขา C ตรงเนี้ยนะครับ มันจะต้องมาต่อเข้ากับขั้ว ground หรือขั้วลบของแหล่งจ่ายนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าอันนี้เป็นที่รู้กันนะครับ สมมติมี แอล อี ดี ห้า ตัวนะครับ มีหลอดตัวนี้นะ หลอด แอล อี ดี ตัวนี้ ห้า ตัว ขา C หรือว่าขั้วลบของ แอล อี ดี เนี่ยก็จะต้องมาต่อลงที่นี่หมดนะครับ เดี๋ยวในวงจรต่อไปที่เป็นพวกไฟกระพริบห้าดวง หรือว่าไฟวิ่งห้าดวงเนี่ย เราก็จะเห็นการเชื่อมต่อครับว่าขา C พวกนี้นะครับ หรือว่าขาแคโทดของ แอล อี ดี เนี่ยเขาก็จะมาต่อลง จี เอ็น ดี หรือว่าลง ground หมดนะประมาณนั้นนะครับโอเค คราวนี้ผลลัพธ์ ผลลัพธ์การทำงานของโค้ดหรือว่าของวงจรตัวนี้ เราก็เขียนลงไปให้กระชับให้ครอบคลุมสำคัญคือครอบคลุมแหละนะครับ กระชับนี่อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ต้องครอบคลุมถึงผลลัพธ์ทั้งหมดที่เราต้องการให้เป็นนะอย่างบอกว่าติดกระพริบอย่างเงี้ยมันอาจจะกระพริบแค่สองครั้งนะครับ แล้วก็หยุด แต่ถ้าบอกว่าติดกระพริบต่อเนื่องตลอดเวลาอ่าอันนี้ผลจะเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือให้ติดกระพริบแค่ห้าครั้ง หรือติดกระพริบสิบครั้ง แล้วหยุดไปห้าวินาที แล้วติดกระพริบต่ออีกห้าครั้งอะไรเงี้ย เราสามารถเขียนผลลัพธ์ตรงนี้ได้นะครับ ตามความต้องการตามวัตถุประสงค์ของเราได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน โอเค เมื่อได้คำสั่ง อันนี้คือคำสั่งทั้งหมดนะครับ ที่เราเรียกว่า prompt เนี่ยนะครับ P R O M T เนี่ยนะเพราะ เอ ไอ เนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่าคำสั่ง เขาจะใช้คำว่า prompt P R O M T นะครับ ทุกเว็บ เอ ไอ ทุกแอป เอ ไอ ใช้คำนี้นะครับ ใช้คำว่า prompt นะครับ ไม่ใช่คำว่าคำสั่ง อ่า นี่คือ prompt นะครับ นี่คือ prompt ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นฝรั่ง เขาเป็นฝรั่ง เขารู้จักภาษาไทยบ้าง เขาอาจจะทำความเข้าใจภาษาไทยไม่ได้ดีนัก แต่เขาเป็นเลขาเรา แต่เป็นเลขาฝรั่ง เป็นคนผู้ช่วยเรา พูดง่ายๆ เอ ไอ เนี่ยเป็นผู้ช่วยมนุษย์ ผู้ช่วยเราตอนนี้นะครับ เราสั่งเขาแบบไหน เขาก็จะทำแบบนั้นนะครับ แต่ในเมื่อเขาเป็นฝรั่งนะครับ ภาษาที่เขาจะเข้าใจที่จะสื่อที่เราจะสื่อสารกับเขาโดยที่เขาเข้าใจมากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะนั้นใครแปลภาษาอังกฤษได้ อ่า ใครเขียนภาษาอังกฤษได้ อ่านภาษาอังกฤษออก พูดภาษาอังกฤษได้ ก็จะสั่ง เอ ไอ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ได้ครอบคลุมแล้วก็ถูกระบบระเบียบทางภาษาของภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความถนัดทางด้านภาษาอังกฤษมากนัก พออ่านได้ เรียงประโยคได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือนะครับ ใช้โปรแกรมแปลภาษา หรือว่าใช้แอปแปลภาษานะครับ ก็จะมาขั้นตอนที่สอง แปลพร้อมไทย อ่า แปลพร้อมภาษาไทยให้เป็นพร้อมภาษาอังกฤษด้วยเว็บหรือแอปแปลภาษา อันนี้ใช้ Google แปลภาษาก็ได้ หรือใช้แอป Google แปลภาษา หรือแอปแปลภาษาอื่นๆก็ได้นะครับ เนี่ย อันนี้แปลมาแล้วนะครับ Write the code for เนี่ย เราก็เอาตัวนี้นะครับ copy ตัวนี้นะ copy copy ก็ control C นะครับ control C แล้วก็ไปที่เว็บในที่นี้จะใช้ Google แปลแปลภาษานะครับ ใช้ Google แปลภาษา Translator Google Translator แปลภาษาก็เป็นตัวนี้เนี่ย ตอนนี้มันเป็นข้างซ้ายเป็นอังกฤษ ข้างขวาเป็นไทย แล้วก็ถ้าตามความน่าจะเป็นเนาะ ภาษาไทยควรจะอยู่ซ้ายนะครับ เราก็มามาคลิกตรงนี้ตรงสลับภาษานี้นะพอมาตรงนี้ปั๊บเราก็วาง Control V วางข้อความลงไปนะครับ ที่เป็นพร้อมเมื่อกี้นี้นะที่เราก๊อปมา นะครับเขาก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษออกมาให้เราเรียบร้อยนะครับตรงนี้ write a code for blinking light circuit with this following detail เนี่ยแล้วก็คัดลอกเอาคำสั่งภาษาอังกฤษนะครับ ไปสั่ง เอ ไอ ในที่นี้จะยกตัวอย่าง ChatGPT ซึ่งเราจะสามารถใช้ทั้ง ChatGPT และ Google Bard ได้หรืออื่นๆได้นะครับ แต่เท่าที่ครูได้ใช้เนี่ย ChatGPT ChatGPT เนี่ยดีสุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราเรียนรู้ไปแล้วนะครับ เรื่อง ChatGPT เนี่ย prompt อยู่ตรงนี้นะครับคำสั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Control V เลยเนี่ยแล้วก็กด Enter ที่คีย์บอร์ดไป เขาก็จะเริ่มกระบวนการ write a code ก็คือเขียนโค้ดเนี่ยเขาก็จะบอกคำสั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยผลผลอะไรต่างๆเรียบร้อยเลยนะครับนี่อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย ถ้า cursor มันมันมันอยู่ตรงนี้นะครับกระพริบอยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อย ถ้าเราอยากจะได้รายละเอียดเป็นภาษาไทย เราก็บอกเขาว่าแปลไทย ให้ผมหน่อยครับ อะไรก็ว่าไปแต่ในที่นี้ถ้ามันรีบนะเขาก็จะแปลไทยให้เรา ถ้าเราต้องการรายละเอียดที่มากกว่านี้ ก็สามารถที่จะสั่งเขาได้นะครับว่าอ่ะมันก็มีผิดผิดถูกถูกบ้างนะครับสำหรับภาษาไทย เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นฝรั่งนะครับ เอ ไอ เขาเป็นฝรั่งก็ copy code ไปนะครับ copy ตรงนี้นะ สังเกตดูดีๆนะครับ เรื่องมาสุดท้ายนะ side sidebar ตรงนี้ scroll bar ด้านข้างเลื่อนมาให้สุดเลย แล้วก็ดูอันล่าสุด copy ไป แล้วก็ไปวางที่ Wokwi ของเรา วางในที่วางโค้ดตรงนี้ ลบโค้ดเก่าออกนะครับ Ctrl A ลบโค้ดเก่าออก Ctrl V วาง แล้วก็กด Simulate ดูซิจำลองการทำงานจำลองการทำงานเราก็จะ compile ตรวจสอบก่อนเนี่ยแบบนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการสั่งให้ เอ ไอ เขียนโค้ดนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขโค้ดนะครับ อันนั้นก็ก็จะเป็นในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เนี่ยต้องการให้ แอล อี ดี เนี่ยมันติดหรือว่ามันเปิดเนี่ยเป็นเวลานานเท่าไหร่กี่วินาทีนะถ้าต้องการต้องการสองวิก็ห้าวิอ่าสองวิ ต้องการให้กระพริบเอาเร็วขึ้นดีกว่า จาก หนึ่งพัน เมื่อกี้เราจะเหลือสักห้าร้อย มิลลิวินาทีนะครับคือครึ่งวิ ตัวนี้ ให้ติดเป็นเวลาครึ่งวิ นะแล้วก็ให้ดับ โลเนี่ย แอล อี ดี ปิดเนี่ยหยุดเนี่ยเป็นเวลาอีกครึ่งวิ ดูที่มันจะทำงานให้เราได้ไหม แล้วก็พอเปลี่ยนใหม่เราต้องมา stop ตัวนี้ก่อน แล้วก็กด run simulate อีกครั้งหนึ่ง อัตราการกระพริบก็จะเร็วขึ้น ทุกครึ่งวินาที ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข edit วงจร พูดง่ายว่าจะ ลบเส้นจะเปลี่ยนค่า R จะเพิ่มโน่นเพิ่มนี่เราต้อง stop ตรงนี้ก่อน นะเราถึงจะสามารถมาลบเส้นมาเปลี่ยนสีเส้นมาอะไรต่างๆพวกนี้ได้ นะครับ ต้องหยุดการทำงานก่อน นะครับ หยุดการทำงานหรือว่าหยุดการจำลองการทำงาน นะถ้าเราไปคลิกโดยที่ เขายังเนี่ยทำงานอยู่เนี่ย นะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ มันจะคลิกไม่ได้ นี่จะทำอะไรไม่ได้เลย โอเคนะครับสำหรับวิธีการเขียนโค้ดให้กับ วงจร นะครับมีพลาดนิดนึง ไฟกระพริบนะครับหนึ่งดวงของเรา นะครับ ก็ สิ้นสุดลง เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองฝึกนะครับใน MindMap จะมีรายละเอียดให้ครบถ้วน นะให้พวกเราลองฝึกทำตามดูซิ นะครับทำตามขั้นตอนขั้นที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย ฝึกทำตามขั้นตอนพวกนี้นะครับ ทุกอย่างมีแนบไว้ให้หมดแล้ว พวกเราสามารถเปิดเข้าไปใน MindMap นั่นแหละ เรื่องไฟกระพริบหนึ่งดวง นะแล้วก็ไปทำตามขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ นะครับ ฝึกเขียนพร้อมนะครับ นี่คือเบื้องต้น